เอาครับ นี้ผมจะมาสาธิตการบัคนะครับ บัคใน Plaza ครับ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งครับ ที่มันบัค แล้วเราสามารถเข้าไปข้างในได้ครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับ Kage Ninja ครับ ชึบ เกือบได้แล้วครับ เราจะบักกันตรงที่จุดนี้ครับ Dash Attack ก็สามารถทำได้ครับ เอ ดี ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ เออ แล้วเราก็เข้ามาได้ครับ แล้วเราก็ตกแล้วครับ เอามาบักกันตัวที่สองครับ มาเฟียครับ เราสามารถเข้าไปบักข้างในได้โดยใช้ skill เอ เอส ครับ เราก็จะเข้ามาได้อย่างนี้ครับ เอิ่มเชื่อแบบครับ ทำอะไรครับ แล้วก็ มาบักตัวนี้ครับ ไวกิ้งครับ โดยใช้ skill เอ เอส ซี ครับ หนึ่ง สอง สาม เข้ามาได้แล้วครับ คือบักครับ บักใน Plaza ครับ และยังมีบักอีกจุดหนึ่งครับ เราจะให้ผู้เชี่ยวชาญมาสาธิตครับ เฮ้ยได้ มาช่วยกันบักหน่อยสิครับ บักยังไงเหรอเนี่ย เฮ้ยกายบักกันนี้ช่วยบักหน่อยสิครับ รู้สึกว่า จะไม่มีใครมาช่วยนะครับ ทีนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ต้องใช้ เครื่องขุดนะครับ เราจะเข้ามาบักข้างในครับ รู้สึกจะผิดที่ครับ เอาใหม่ครับ เราจะเข้าไปข้างในครับ เข้าไปได้ไหมวะ มันก็เข้ามาได้ครับ แล้วครับ และยังมีหลายจุดข้างในแถวนี้ครับ สามารถใช้เครื่องขุดเข้าไปหาข้างในได้ครับ บล็อกตรงนี้สามารถใช้วินเดียนได้ครับ เราจะมาทดสอบนะครับ ต้องช่วยกันบัฟหน่อยครับ ที่ง่ายๆครับ กดรีชาร์จครับ เติม ไม่ใจละครับ เอาใหม่สิครับ อย่าแรงสิครับ รีชาร์จแค่เบาๆก็สามารถเข้าไปข้างในได้แล้วครับ รู้สึกว่าอินเดียจะมีปัญหาครับ ไม่ยอมทำตามคำสั่งครับ เข้ามาได้แล้วครับ ดีมากเลยครับ ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ